สวัสดีครับช่างต้อมเพชรบุรีนะครับวันนี้ก็ประกอบ หนึ่งร้อยสิบ ไอ หัว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า กันนะครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวขอหา สปริงก่อนนะครับ ทางไหน มินไปนู่นเหรอโอ้โห เป่าแรงไปหน่อยนะครับปิงหายเลยนะครับ สปริงไอ้นี่นะครับ ตัวบอกไฟเกียร์นะครับไม่ใส่ก็ไม่ได้ไฟเกียร์ไม่ขึ้นอีกนะครับ ก็เดี๋ยวหาก่อนนะครับ หาของสำรองก่อนนะครับ หายากซะเหลือเกินครับ อ้าวมาดูกันต่อครับ ตอนนี้กำลังทากาวแข็งอยู่นะครับ ดูแบบระยะประชิดเลยนะครับ ก็นี้เป็นการประกอบช่วงล่าง นะครับ แล้วก็เสื้อฝานี่ครับ ต่อไปนะครับชุดเกียร์ ชุดเกียร์จะอยู่ แบบนี้นะครับ อ่าปั๊มเข้าไป อยู่ด้านนี้นะครับ พอเวลาเข้าเกียร์สี่เสร็จ ปุ๊บนะครับ เดี๋ยวไอ้ตัวนี้มันจะมาล็อกที่กระปุกเกียร์นะครับตัวนี้นะครับอยู่ฝั่งนี้นะครับ ก็ถ้าใส่ผิด ใส่ผิดทางนะครับมันก็จะไม่ล็อกนะครับ มันก็จะมาสี่แล้วตบข้ามไปว่างเลยนะครับอันนี้แข้งนะครับหัวละยี่สิบห้านะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วทากาวนะครับพร้อมประกบ นะครับพร้อมประกอบเข้าแล้ว โอ้ยลุ้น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 นะครับ จะเข้าพอดีไหมนะครับเดี๋ยวกล้องห่างออกหน่อยก็ได้นะครับอ่ะ ใกล้ไปนะครับเดี๋ยวเสียสายตานะครับ ดูใกล้แล้วเสียสายตานะครับ <laughs> อ่าอันนี้ก็ใช้ค้อนยางก็ได้ด้ามยาง อะไรเคาะก็ได้นะครับเคาะไม่ให้มันเป็นรอยอะครับไม่ให้มันมีรอย โอเคนะครับ ก็ใส่คันสตาร์ทนะครับแล้วก็โยกอีกนิดหน่อยนะครับอ่ะดูมุมสูงกันบ้างนะครับ ดูมุมต่ำไปแล้ว ทีนี้ก็ใส่น็อตแล้วนะครับน็อต <coughs> ก็เป็นเบอร์แปดนะครับอ่ะหยิบน็อตมาเลย F น็อตนะครับใหม่ๆเงาๆก็อยู่ด้านในนะครับไม่โดนขี้ฝุ่น ใส่สลับกันก็ได้นะครับมันใช้ยึดเหมือนกันนั่นแหละนะครับไม่ต้องไปคิดเยอะนะครับ บางทีเอาตัวในที่มันใหม่ๆไว้ข้างนอกก็ได้ครับเราจะได้ดูน็อตใหม่ๆหน่อยนะครับ อ่าเสร็จแล้วก็ใส่ได้ทุกตัวนะครับเสร็จแล้วก็จะไขเข้าไปนะครับ นี่ครับแล้วก็ขันน็อตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลองหมุนข้อเหวี่ยงดูกันนะครับปรากฏว่าข้อเหวี่ยงนะครับก็หมุนลื่นนะครับนี่ครับ อ่าหมุนลื่นนะครับอันนี้ก็คาเกียร์ไว้ นะครับ นี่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 คาเกียร์ไว้พอหมุนแล้วจานไฟไปนะครับ เดี๋ยวเข้าเกียร์ก่อน นะครับ เข้าเบาๆนะครับตรงนี้อย่าไปเข้าแรงนะครับ เข้าเกียร์แรงงานงอกครับ เฟืองรูดนะครับ <laughs> อ่า ถอนก่อนนะครับถอนจนมันลื่นอ่ะนะครับถึงจะเป็นว่างนะครับ อ่าอันนี้ก็หา หาว่างอยู่นะครับ อันนี้ก็ยังไม่หมดนะครับถอนก่อนนะครับ รู้สึกว่าจะค้างค้างคาคา นะครับ อ่ะนี่ครับ ว่างแล้วนะครับ อ่าหมุนได้ นี่ครับ เป็นเกียร์ว่างแล้ว นี่ อ่ะก็นี่เบาๆดูนะครับ ทีนี้ก็จะประกอบล้อแม่เหล็กนะครับ จานไฟเข้าไปแล้วนะครับจะประกอบล้อแม่เหล็กแล้ว ก่อนใส่ล้อแม่เหล็กนะครับก็จัดโซ่เราลิ้นก่อนนะครับ อย่าลืมไม่ได้ ลืมโซ่เราลิ้นก็ต้องถอดใส่อีกรอบนะครับเสียเวลามาก อ่ะ โซ่ตัวนี้ผมใช้เป็นเก้าสิบสามนะครับ เก้าสิบสามข้อ ก็เป็นโซ่เราลิ้น ที่ไม่มีขายในตลาดหรอกนะครับก็สั่งได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้มันหกหกชักห้าไง นะครับแบบว่าไม่มีประเก็นอลูมิเนียมเพราะว่าพอกหน้าแปลนขึ้นมาเป็นประเก็นไปแล้วสามมิลนะครับ ก็เลยไม่ต้องใส่ประเก็นนะครับ อ่าเดี๋ยว อ่ะฝาจานไฟมา ต่อไปก็ใส่ฝาจานไฟนะครับ มีเศษออกมาไหม เยอะไหม ล้างแล้วนะครับอ่าให้สะอาดเลยแล้วก็ ปุ๊บตบเข้าไปนี่เป็นไงงานแปลงหัวนะครับ พอดีทุกจุดนะครับ แล้วก็ สกรูนะครับหรือน็อตก็ได้นะครับ มันก็คือตัวเดียวกันนะครับสกรูกับน็อต <laughs> ก็เรียกให้มันฮาๆไปอย่างนั้นนะครับ สกรูนี่จะเป็นน็อตเกลียวปล่อยนะครับ ส่วนน็อตนี่ก็จะเป็นแบบ เป็นน็อตเลยนะครับ เป็นเกลียวแบบเนี้ยเกลียวธรรมดานะครับ อ่าก็ขันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็มาดึงโซ่มาดูช่วงหน้ากัน นะครับปรากฏว่า โซ่เราลิ้นหลุดนะครับ <laughs> โอ้ยหลุดอย่างนี้นะครับ ก็ใส่อย่างนี้นะครับ เอียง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 เครื่องออกข้างนะแล้วก็ใช้ความสามารถพิเศษหน่อย นะครับเนี่ยเอียงเอียงหน่อยนึงนะครับแล้วก็เอาโซ่ใส่เข้าไปนะครับปุ๊บเข้าแล้วนะครับง่ายไม่ต้องเปิดนะครับนี่มืออาชีพก็ทำกันนะครับแต่ผมมือสมัครเล่นนะครับ ทำให้ดูเฉยๆ <laughs> นะครับอ่ะอันนี้ก็ หมุน นะครับดึงอ่ะจับลูกสูบให้หน่อยแหวนเข้าไปคาแล้วนะครับอ่านี่เสร็จแล้วนะครับต่อไปก็จะประกอบเสื้อสูบนะครับ โดยใช้ประเก็นสองแผ่นนะครับ นี่ครับใช้ประเก็นสองแผ่นนะครับ มาต่อกันเลยนะครับเสื้อสูบใส่ประเก็นไปแล้วนะครับอ่ามา ทีนี้ก็ ยัดเข้าเสาเสื้อก่อนนะครับมองไม่เห็นนะครับ มัวแต่มองกล้องนะครับไม่ค่อยได้มองไอ้นี่เลย <laughs> ไม่ค่อยได้มองเครื่องเลยนะครับ อ่า เสื้อสูบก็ถ้าทำ taper ดีนะเพื่อนๆ taper ดีนะครับก็คือมุมเอียงของปลอกสูบอะถ้าเราทำดีมันก็จะใส่แหวนง่ายนะครับเราทำเยอะอะ แต่ถ้าเราทำน้อยมันก็จะใส่แหวนเข้ายากหน่อยนะครับตรงนี้ อ่ะอันนี้ก็เข้าง่ายนะครับแต่ว่า ไม่ค่อยถนัดนะครับปกติจะใส่ด้านข้างที่อยู่ตรงกล้องนะครับอันนี้ใส่ด้านหน้าเลยนะครับก็ต้องเอียงตัวใส่เอานะครับ นี่ก็เขย่าเขย่าเขย่าขยโยกนะครับอ่ะเข้าไปแล้วนะครับ อ่าทีนี้ก็เอาโซ่ร้อยเข้ามานะครับผมคำนวณระยะช่วงชักโซ่เราลิ้นไว้เป๊ะเลยแหละนะครับเครื่องตัวนี้ ไม่ต้องใช้สะพานโซ่เลยนะครับ ไม่ต้องใช้ตัวบนกดเลยนะครับ อ่า อ้าว
เนี้ย
หลุดอีกแล้วนะครับ หลุดก็สูตรเดิมนะครับ เอียง เผลอไม่ได้นะครับเผลอ เผลอแล้วหลุดนะครับ เพราะว่าไม่มีสะพานโซ่นะครับ ไม่มีสะพานโซ่คอยกดนะครับทำแบบ เหมือนของเดิมร้อยสิบอ่ะอ่ะนะครับ เสร็จแล้วเข้าแล้วนะครับ ดึง อ้าวหลุด <laughs> อ่ะอยากเอียงให้พี่หน่อยแบบนี้ นะครับมันมองไม่เห็นนะครับขออภัยด้วยนะครับ อาจจะช้าหน่อยนะครับช่วงใส่โซ่นะครับ ตั้งตรงกลางเลย มองไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวเอาเสื้อออกก่อนนะครับเออ ให้มันไหลลงไปข้างในเลยทีนี้นะครับเข้าไปข้างในหมดเลยนะครับ <laughs> อ่าเสื้อสูบออก
เอาออกมา
อ่านะครับ
ดังออกมาดิทีเนี้ย
อืม เอาโซ่ออกมาก่อนนะครับเข้าไปกดอยู่ข้างในแล้ว
ตกลงเลย
นี่ถ้าแม่เหล็กมันดีๆนะมันดูดโซ่อยู่ข้างในยุ่งเลยนะต้องรื้ออีกนะครับ อ่ะอันนี้เทเอียงออกมานะครับอ่ะหลุดแล้วนะครับ อ่า ทีนี้นะครับ ก็จะใส่โซ่กันแหละนะครับเอียงเหมือนเดิมนะครับ มือต้องนิ่งมือต้องนิ่งนะครับอ่าเข้าได้แล้ว นะครับทีนี้ก็ เหมือนเดิมเหมือนเดิมใส่เหมือนเดิมนะครับ อี พี นี้ยาวประกอบเสร็จเลยนะครับ อี พี หนึ่งด้วยมั้ง <laughs> ประกอบเครื่องสิบกว่านาทีนะครับเพราะว่าประกอบ ไอ้ฝั่งคลัตช์ไปแล้วนะครับฝั่งคลัตช์ก็ไม่มีอะไรนะครับเป็น คลัตช์มือทั่วๆไปนะครับ เป็นคลัตช์ธรรมดานะครับคลัตช์ร้อยยี่สิบห้า เอาอยู่นะครับ ก็ขยันเปลี่ยนแผ่นบ่อยๆนะครับเปลี่ยนสปริงบ่อยๆ อ่าอันนี้ก็ แหวนนะครับ ไม่ยอมลงนะครับ ใส่เข้าออกบ่อยๆนะครับแหวนจะล้าแล้วนะครับ <laughs> แต่แหวนล้าดีนะเพื่อนๆ แหวนที่แบบถอดออกมาแล้วไม่ค่อยหุบอ่ะ ใส่ง่ายนะครับแต่ใส่ไปนี่ควันท่วมเลยนะครับมันก็ไม่ค่อยรัดปลอกสูบนะครับสู้ไอ้แหวนที่มันอ้าๆเยอะๆใส่ยากๆไม่ได้นะครับแหวนที่มันอ้าๆเยอะใส่ยากๆแบบเนี้ยโอ้โห เอาเถอะใช้นานนะครับฝ่ามันจะกินน้ำมันเครื่องอ่ะมันรัดปลอกสูบอยู่งั้นแหละครับ มันจะไม่ปล่อยปลอกสูบ นะครับน้ำมันเครื่องเล็ดลอดออกไปเลยนะครับอ่ะ ยัดเข้าไป ปุ๊บนี่ครับพอดีแล้วนะครับ เสื้อสูบ ลงพอดี ลูกสูบขึ้นพอดีนะครับ ปิ่มๆเลยนะครับต่อไปเราจะทำการนะครับ ทากาวทากาวก่อน จะใส่ประเก็นทองแดงนะครับสเต็ปดันโลนะครับอันนี้ กำลังอัดไม่สูงมากนะครับ ก็เดี๋ยวทากาวก่อนนะครับสักครู่เดียว รถที่ใช้กำลังอัดเยอะนะครับ รถแข่งรถอะไรพวกนี้นะครับแนะนำให้นะครับ ไม่ต้องใช้ประเก็นทองแดงนะครับเพราะว่าใส่ไปแล้วมันฉีกมันขาดมันแตกมันระเบิดได้นะครับทองแดงนะครับ ก็ไม่ต้องใส่เลยนะครับใช้เสื้อฝานะครับกึ่งขอบบ่าเสื้อสูบดีๆนะครับประกบเข้าไปได้เลย แต่อันนี้นะครับรถกำลังอัดไม่สูงนะครับสองร้อยหน่อยๆนะครับของเดิมก็ร้อยห้าสิบ ร้อยหกสิบแล้วนะครับอันนี้สองร้อยหน่อยๆนะครับสเต็ปลูกใหญ่ลูกโตนะครับอ่ะ ทากาว ประกบประเก็นก่อนนะครับอันนี้ทากาวไว้เผื่อใช้ ไอ้นี่เลย เผื่อใช้ได้อีกรอบนึงนะครับอ่ะปิดฝากาวก่อน นะครับเนื่องจากว่าทาเยอะไว้ก่อนเพราะลูกค้าไม่มีเวลามารื้อหรอกนะครับ ลูกค้าไม่มีเวลาหรอกนะครับ ส่งไปเนี่ยปุ๊บ ลูกค้าก็เอาไปขี่ใช้งานเลยนะครับ โอกาสที่จะกลับมารื้อเช็คอีกเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับเราก็ทาหนาๆไว้ก่อนนะครับ ดีกว่ารั่วดีกว่าซึมกลางทางครับ ตอนนี้ผมเป่าฝาสูบอยู่นะครับ อ้าวประกอบแล้วครับ ฝาสูบนะครับ บูทบูทบูทอ่าโอเคมีครบครับ อ่ะประกบแล้วนะครับทีนี้ก็ทำการ ปิดฝานะครับ ปิดฝาสูบแล้วก็ใส่น็อตได้ น็อตเหลือสาม ไปไหนหนึ่งนะครับ <laughs> อ่าอ่าใส่เลย แล้วก็ ขันน็อตเข้าไปเลยนะครับตอนนี้ น็อตข้างเสื้อนะครับ ก็ต้องใส่นะครับ ถ้าไม่ใช่รถแข่งจริงๆนะครับ